โควิด สิบเก้า น่ากลัวมากนะคะ คนตายทั่วโลกหลายๆล้านคน สิ่งที่น่ากลัวกว่าโควิดมีไหมคะพ่อ
จะเล่าให้ฟังนะ ในสมัยก่อนพุทธกาลนะ สัตว์นี่ยังพูดกันรู้เรื่องอ่ะ ในสัตว์สี่ชนิดเนี่ย กานกพิราบกับงูกับกวาง สี่ชนิดใช่ไหม
มีอะไรนะ
กานกพิราบงูกวางสี่ชนิดเนี่ย
กานกพิราบ งู กวาง
อ่าสี่ชนิดเนี่ยก็คุยกัน ว่าอะไรอ่ะน่ากลัวที่สุดกาบอกว่าความหิว วันๆหาอาหารยากเหลือเกิน แหมความหิวน่ากลัวมากนกพิราบบอกไม่ใช่อ่ะ อ่ะโล โลภะกับโมหะ เป็นกิเลสที่น่ากลัว แต่งูบอกไม่ใช่โทสะต่างหากอะ โทสะเนี่ยมันร้ายมากแล้วเราจะเห็นในทีวีขนาดเนี้ย ลูกแท้ๆนะ ยังฆ่าพ่อแท้ๆ <coughs> ใช้ปืน ยิงในเห็นในทีวีเนี่ยลูกยิงพ่อทำได้ยังไง นี่คือโทสะงูบอกว่าโทสะกวางบอก ความตายต่างหากอะ เวลาที่ เราไปกินน้ำเนี่ยเป็นดื่มน้ำอยู่ความตายอะนะ ไอ้เสือมันซุ่มอยู่อะ พอกินน้ำเสร็จยังไม่ทันอะไรเสือตะปบละตาย ไอ้สัตว์สี่สี่ชนิดเนี่ยก็ เถียงกันก็ว่าไอ้อย่างก็ว่าอย่างใช่ไหมตกลงกันไม่ได้ก็ชวนกันไปหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์คืออดีตชาติของพระพุทธเจ้าที่ทรงบำเพ็ญบารมี ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ไปหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอ้อที่ท่านทั้งสี่พูดมาเนี่ย ก็ถูกอยู่ แต่ยังไม่ถูกที่สุด สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือชาติชาติชาติคือการเกิดเนี่ยเหมือนลูกลูกจะเห็น พ่อกำลังดีใจที่ลูกเกิดมาแว่แว่เนี่ยชาติคือการเกิดเนี่ย
ชาติก็คือภพชาตินี้ใช่ไหมคะ
ภพชาติการเวียนว่ายตายเกิดวัฏฏะเนี่ย เพราะการเวียนว่ายตายเกิดเพราะเราที่ทุกข์อยู่ทุกวันนี้เนี่ยเจ็บป่วยนะเพราะชาติการเกิดใช่ไหมเราต้องนอนในโรงแล้วแล้วเราตายถูกเผาไม่รู้เท่าไหร่ แล้วก็ยืนยันอีกอย่างหนึ่งคือว่าตอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย เสด็จลงจากเขาคิชกูฏก็มีภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ตามมา มีภิกษุรูปหนึ่งก็เห็นเหว เหวที่เขาคิชกูฏอะบอกโอ้เหวนี่ใหญ่เหลือเกินก็กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า เหวใหญ่กว่านี้มีไหมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าตรัสว่ามีอยู่ภิกษุการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยการที่ต้องอยู่ในวัฏฏะเนี่ย คือเหว ขณะนี้เรา เราไม่ได้เจริญสติปัฏฐานเนี่ยเราก็ยังอยู่ในเหวนะเนี่ยเรายังไม่บรรลุธรรมตัดภพตัดชาติไม่ได้เรากำลังนั่งกันอยู่ในเหวเราไม่รู้หลงลืมตัวสติปัฏฐานไม่เกิดเป็นโมหะแล้ววันๆเนี่ยเรามีสติปัฏฐานไหมไม่มี มีอกุศลมากกว่ากุศลก็เราไม่รู้หลงทำไป นี่ไง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือวัฏฏะการเวียนว่ายตายเกิด